วันนี้เราจะมากินเมนูแปลกกัน กาแฟใส่ เป็บซี่ มาลองกัน น้ำแข็งออก ใส่ เป็บซี่ โอ้โห ครึ่งหนึ่ง เห็นเขาว่าอร่อย ต้องลอง อันนี้กาแฟ อืม เติม เป็บซี่หน่อย มาดูซิว่าจะอร่อยไหม ลองชิม อืม กระเด็น อืม มันได้ มันได้ ต้องไปลอง กาแฟบวก เป็บซี่ อร่อยดี ไปลอง บ๊ายบาย